วันที่ 1 กันยายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อหารือแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทบทวนแนวทางการดำเนินงาน พร้อมทั้งร่วมวางแผนปฏิบัติการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของหน่วยงานต่อไป วันที่ 2 กันยายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ร่วมกับดร.ณรงค์บุญสนอง อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในเขตพื้นที่ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ในการสำรวจเพื่อวางแผนพัฒนาระบบการผลิตน้ำบรรจุขวดในชุมชน โดยการใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ วันที่ 7 กันยายน 2564 นางวีรยารัตนนิต ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ประชุมตรวจติดตามผลการปฏิบัติงาน ตามแผนการตรวจราชการประจำปีงบประมาณ 2564 ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น และตรวจเยี่ยมสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ นำโดยนางพรศิวลักษณ์ผิวสะอาด ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น และนายพรพจน์คงสงฆ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ โดยมีการแนะนำสถานที่สำคัญ พร้อมเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ วันที่ 13 กันยายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ประชุมผ่านระบบออนไลน์ Google Meet เพื่อหารือแนวทางการดำเนินการพัฒนาทักษะบุคลากร ร่วมกับสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ มารา ในการขับเคลื่อนหน่วยงานให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารและการปฏิบัติงานต่อไป วันที่ 16 กันยายน 2564 เวลา 13 นาฬิกา สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ประชุมเชิงวิชาการทางออนไลน์ผ่าน Google Meeting ร่วมกับคณะผู้บริหารของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ โดยรองศาสตราจารย์ ดร.ไพโรจน์ สถิรยากร พร้อมด้วยคณะ ในการพัฒนาหลักสูตรยกระดับฝีมือด้านเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ โดยมีประเด็นหารือคือ การพัฒนาหลักสูตรและวิทยากรต้นแบบ ให้สอดคล้องกับสภาวะการปัจจุบัน โดยเน้นการสะสมหน่วยการเรียน Academic Credit Bank Credit Bank หรือธนาคารหน่วยกิต เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนและทำงานไปในเวลาเดียวกัน โดยสามารถนำผลการเรียนรู้ที่ได้จากประสบการณ์การทำงาน อาชีพ หรือการฝึกอบรม ทั้งในระบบ นอกระบบ ไว้มาเทียบโอนกันได้ ตลอดจนหารือเกี่ยวกับหลักสูตร Non Degree เพื่อการพัฒนา Reskill และ Upskill ซึ่งจะเป็นการพัฒนาคนโดยเฉพาะกลุ่มประชากรวัยแรงงาน สู่การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้น Non Degree ทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ที่มุ่งเน้นให้เกิดทักษะในการทำงาน มากกว่าความรู้ที่จบในห้องเรียน ทั้งนี้จะได้เป็นแนวทางความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงานต่อไป วันที่ 20 กันยายน 2564 นายธวัช เบญจาธิกุล อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการบริหารสถาบัน AMA หน่วยงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หน่วยงานราชการ หน่วยงานสถานศึกษา และสถานประกอบกิจการ ร่วมพิธีเปิด ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น และมีการเยี่ยมชมกิจกรรมการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขา PLC การเยี่ยมชมอากาศยานไร้คนขับ โดรนการเกษตรและถ่ายภาพ และการประเมินรับรองความรู้ความสามารถ โดยภายในงานมีการคัดกรองตรวจอุณหภูมิ ตามมาตรการสาธารณสุขเพื่อป้องกันโควิด-19 วันที่ 22 กันยายน 2564 เวลา 13:30 น.สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ประชุมผ่านระบบออนไลน์ Google Meet ร่วมกับคณะอนุกรรมการกำหนดหลักสูตรและพัฒนาวิทยากรต้นแบบ การประชุมมิติทักษะที่ 3 เรื่องการทดสอบระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ด้วยการจำลอง ซึ่งเป็นการประชุมปรึกษาหารือการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถาบัน ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด วันที่ 23 กันยายน 2564 เวลา 13:30 น.สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ประชุมผ่านระบบออนไลน์ ร่วมกับคณะอนุกรรมการกำหนดหลักสูตรและพัฒนาวิทยากรต้นแบบ การประชุมมิติทักษะที่ 4 เรื่องการใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง กับระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ซึ่งเป็นการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถาบัน วันที่ 27 กันยายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ประชุมผ่านระบบออนไลน์ ร่วมกับคณะอนุกรรมการกำหนดหลักสูตรและพัฒนาวิทยากรต้นแบบ การประชุมมิติทักษะที่ 1 การออกแบบชิ้นส่วนทางกลในระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ซึ่งเป็นการประชุมปรึกษาหารือเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถาบัน วันที่ 28 กันยายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ประชุมผ่านระบบออนไลน์ ร่วมกับคณะอนุกรรมการกำหนดหลักสูตรและพัฒนาวิทยากรต้นแบบ การประชุมมิติทักษะที่ 2 การออกแบบโปรแกรมควบคุมระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ซึ่งเป็นการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถาบัน ณ โรงแรมอวานีขอนแก่น วันที่ 29 กันยายน 2564 สัมมนาเชิงปฏิบัติการ การสร้างการรับรู้ในการขับเคลื่อน การเปลี่ยนผ่านกำลังแรงงาน Workforce Transformation สู่ยุคดิจิทัล โดยสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ณ โรงแรมอวานีขอนแก่น วันที่ 29 กันยายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ประชุมผ่านระบบออนไลน์ ร่วมกับคณะอนุกรรมการกำหนดหลักสูตรและพัฒนาวิทยากรต้นแบบ การประชุมมิติทักษะที่ 5 การใช้เทคโนโลยี CAD/CAM Care ในการขึ้นรูปโลหะหรือพลาสติก ซึ่งเป็นการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถาบัน